สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุญเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้นะครับ จะเอาเจ้ามหาชัยนะครับ ออกฝึกอีกนะครับ เป็นนกตัวหลักของผมนะครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับเจ้ามหาชัยเนาะ วันนี้จะขึ้นสายสลิงนู่นนะครับ ลุ้นมาชมว่าจะ หมานหรือเปล่านะครับ จะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นเจ้ามหาชัยก่อนนะครับ ไปลุยเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เจ้ามหาชัยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่นนะครับ วันนี้เล่นสายสลิงนะครับ อ่านี่นะครับ สภาพหมายโดยรวมก็แถวใกล้ๆบ้านนี่เนาะ ออกยืดเส้นยืดสายนะครับ สนามจักรยานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมว่าจะ มีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับชมกันยาวๆครับวันนี้ครับ นู่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ ใส่เจ้ามหาชัยก็เสร็จแล้วนะครับนู่นนะครับ หัวเสานู่นเลยนะครับ นู่นครับเรียกแล้วครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับเจ้ามหาชัยนะครับ นี่นะครับบางมือก็ขันก็เรียกแล้วนะครับ ชมกันยาวๆนะครับ ออกต่อเนื่องกันเลยนะครับเมื่อวานก็ เล่นหน้าบ้านนะครับวันนี้เอาเขามาเล่นในสนามนะครับ สนามจักรยานเนาะ เมื่อวานเล่นสายไฟนะครับ วันนี้ก็เล่นสายสลิงเนาะก็ถือว่าสายไฟเหมือนกันนะครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับเจ้ามหาชัยต้นไม้สายไฟไล่หมดนะครับ นี่นะครับขันยูนนะครับ โอเคครับก็จะให้อาจารย์ทุกท่านชมลีลาการเล่นเจ้ามหาชัยกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ชมกันยาวๆเลยนะครับ ครับเจ้ามหาชัยเห็นนกป่าแล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ นะครับอยู่หลังคาบ้านตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามกับสนามจักรยานนะครับ สายเหนียวครับสายเหนียว เจอสายเหนียวอีกแล้วครับ นี่นะครับเสียงขันยูนเจ้ามหาชัยนะครับบางทีก็ ส่วนมากก็จะสองกุกนะครับสองกุกยาวๆเนาะ นี่นะครับก็นานๆก็จะมีหนึ่งกุกนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เจ้ามหาชัยนี่มาอยู่กับผมนี่ยังไม่ติดเลยนะครับยังไม่มีแต้มนะครับ แต่ว่าการฝึกนี่โอ้โหโชกโชนนะครับ ผมฝึกให้นอนกับพะเนียดแล้วก็ฝึก นั่งรถไปมานะครับแถวซอยที่ผมอยู่เนี่ยนะครับไปถึงหน้าปากซอยผมก็ นั่งรถกลับมานะครับ ถือว่า ผ่านประสบการณ์แล้วนะครับสำหรับ เจ้ามหาชัยนะครับเป็นนกตัวหลักของผมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอาจารย์ท่านใดกำลังมองหาเนาะ นกผึกแล้วนะครับเป็นนกพร้อมเป็นนกผึกแล้วนะครับสำหรับเจ้ามหาชัยเนาะ แต่ว่าประสบการณ์นี้โชกโชนนะครับบางมือก็แป๊บเดียวก็ขันก็เรียกเลยนะครับ ก็เปิดแบ่งนะครับสำหรับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหาเนาะ นกไปเล่นนะครับก็ผมว่าเจ้ามหาชัยนี้ อตอบโจทย์ได้ทุกกรณีนะครับสายไฟต้นไม้ได้หมดนะครับเอาไปปรับตัวแป๊บเดียวนะครับน่าจะ เล่นได้นะครับสำหรับเจ้ามหาชัยนะครับเพราะว่าอยู่กรงอยู่ บ้านเนี่ยเขาเล่นลงปีกทั้งวันนะครับที่อยู่กับผมนะครับ ขันทั้งวันนะครับไม่มีเหงานะครับสำหรับเจ้ามหาชัยนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานก ผึกนะครับ ราคาปลาค่าสินสอดเบาๆนะครับ ไม่แพงนะครับสำหรับเจ้ามหาชัยนะครับลองโทรมานะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนกสองกุกห้อยนะครับ บางครั้งก็หนึ่งกุกบ้างบางครั้งก็สองกุกบ้างนะครับ บางอาจารย์บางท่านก็ไม่ชอบเลยนะครับ ก็ขอคนที่ชอบ สองกุกห้อยนะครับแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าถ้าเป็นต่อนะ พวกสองมีห้อยมีดิ่วห้อยสองห้อยอย่างนี้ครับ สามห้อยเนี่ยถ้าเป็นต่อนะก็จะหมานนะครับ ไปต่อก็จะ ไม่ค่อยพลาดนะครับ นี่นะครับเสียงขันโยนของเขานะครับ บางทีก็เสียงเล็กนะครับเป็นนกสองเสียงเนาะ บางทีก็เสียงกลางๆนะครับกลางๆเปิดๆเลยนะครับ สำหรับเจ้ามหาชัยนะครับ เป็นนกที่เล่นง่ายแน่นอนนะครับเจ้ามหาชัยนะครับ ต้นไม้ก็ได้สายไฟก็ดีนะครับ ผมก็ จะตื่นเช้ามาเนาะ ผมวิธีฝึกของผมนะครับก็จะเอาเขาเนี่ยนั่งรถไปหน้าปากซอยนะครับ คนนั่งเข้ามานะครับ บางบางครั้งนะครับกว่าจะได้ ขึ้นต่อเนี่ยขึ้นขึ้นเล่นเนาะสองครั้งสามครั้งนะครับที่ผมทำนะครับ พอดูจิตใจเขาว่านั่งรถเวลา โยกไปโยกมานะครับ เขาจะตกใจไหมเขาจะ จะเล่นหรือเปล่าเนาะผมก็ลองดูอุ้ยเล่นนะครับ เอาขึ้นแป๊บเดียวก็เล่นเลยนะครับเนี่ยตอนเช้านี่ผมก็เอาออก นั่งรถนะครับนั่งรถไปนั่งรถมานะครับสองรอบนะครับแล้วก็เอาขึ้นเล่นเนี้ยครับ แป๊บเดียวนะครับก็ขันก็เล่นเลยนะครับ นี่น่า น่าจะเห็นนกป่าแล้วนะครับน่าจะเห็นสายเหนียวนะครับอยู่แถวใกล้ๆนี่นะครับ อยู่ข้างหลังนี่ก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นนกที่ผมปล่อยออกนะครับที่แบบไม่ผ่านอย่างนี้ครับ เลี้ยงนานขึ้นเนาะกว่าจะขึ้นก็บางทีผมก็ปล่อยส่วนมากผมก็ปล่อยออกเยอะนะครับ เสียงไม่ดีไม่มีคารมผมก็ปล่อยนะครับก็หากินแถวนี้นะครับ พอได้ฝึกนกนะครับ โน่นนะครับ ถ้าเสียงขันยูนเสียงจี๊ดจี๊ดเล็กๆจี๊ดจี๊ดนะครับ ก็จะเป็นนกพร้อมผึกนะครับ ผมเอาออกไปอาบแดดเนาะ อยู่นู่นนะครับ ริมรั้วตรงนู้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะผึกง่ายนะครับ เพราะว่าผมเอาออกทุกวันนะครับ เอาออกมาแป๊บเดียวเขาก็ขันก็เล่นนะครับ หนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงเล็กจี๊ดจี๊ดนะครับ นี่นะครับ เรียกแล้ว โอ้เจ้ามหาชัยนี่เห็นนกป่าแล้วครับ เอาออกยืดเส้นยืดสายครับ ผมจะ ฝึกต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับวิธีฝึกนกของผมนะครับ จะเอาออกบางวันนี่นอนกับพะเนียดก็มีนะครับ เอาขึ้นต่อออกจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะไปไว้ต้นหน้าบ้านนะครับ บางทีทิ้งยาวเลยครับ ทิ้งจนมืดโน่นนะครับ แล้วค่อยเอาลงมา แล้วก็มานอนกับพะเนียดก็มีนะครับ บางวันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องบุญนกเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ อาจารย์ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ อ่า เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ นี่นะครับ ก็ ตื่นเช้ามาก่อนเข้างานนะครับ ก็จะออกฝึกนกนะครับ ฝึกนก เอานกออกอาบแดดนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็ พอ เราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ลุยงานนะครับ ลุยงานเต็มที่เลยนะครับ งานไม่เสียนะครับ โอเคครับ ก็จะลาไป กับเจ้ามหาชัยเลยนะครับโอ้นะครับ เห็นนกป่าแล้วครับ จะลันไปจิกไปตีอย่างเดียวเลยนะครับ เจ้ามหาชัย นานนะครับ เรียกแล้วครับ งานครับ เอาแล้วนกป่าอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ ตรงข้ามชอยนะครับ ตรงข้ามกันเนาะ อยู่หลังคาบ้านเขานะครับ จะมีอยู่สองสามตัวนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ สายเหนียวๆนะครับ อยู่ประจำเลยนะครับ เอาแล้วจะมาใช้เอาแล้ว เห็นแล้ว โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม